สวัสดีครับ มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม 5 กับครูวัชระ รัตน์บ้านด่านนะครับ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 นักเรียนจะต้อง เรียนทั้งหมด 2 หน่วยการเรียนรู้นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 สมการกำลังสองตัวแปรเดียว และ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ฟังก์ชันกำลังสองครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะครับ หัวข้อที่นักเรียนจะต้องเรียนทั้งหมดนะครับ เป็นดังนี้นะครับ หัวข้อที่ 1 ควรรู้ก่อนเรียนนะครับ หัวข้อที่ 2 สมการกำลังสองตัวแปรเดียวครับ หัวข้อที่ 3 คำตอบของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวครับ หัวข้อที่ 4 การแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวสำหรับ หัวข้อที่ 4 นี้นะครับ นักเรียนจะต้องเรียนทั้งหมด 3 หัวข้อย่อยนะครับ 1. การแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวโดยใช้การแยกตัวประกอบของพหุนาม 2. การแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวโดยวิธีทำเป็น กำลังสองสมบูรณ์ และ 3. การแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวโดยใช้สูตร สำหรับ หัวข้อสุดท้ายนะครับ การนำความรู้เกี่ยวกับสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไปใช้ในการแก้ปัญหาครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะครับ ในหัวข้อ แรกนะครับที่นักเรียนจะต้องเรียนก็คือควรรู้ก่อนเรียนนะครับ สิ่งที่นักเรียนควรรู้ก่อนเรียนก็คือนะครับ พหุนามดีกรีสองตัวแปรเดียวนะครับพหุนามดีกรีสองตัวแปรเดียวคือพหุนามที่เขียนได้ในรูป ax กำลังสอง บวก bx บวก c นะครับ เมื่อ a b และ c เป็นค่าคงตัวโดยที่ a ไม่เท่ากับ 0 และมี x เพียงตัวแปรเดียวนะครับ ในที่นี้เป็นตัวแปร x อย่างเดียวใช่หรือไม่นะครับ ไม่ใช่นะครับ อาจจะเป็นตัวแปรอื่นก็ได้นะครับ อาจจะเป็นตัวแปร y ตัวแปร m ตัวแปร n ได้หมดนะครับ เป็นตัวแปรได้หมด เป็นตัวแปรอื่นได้หมดนะครับ แต่ในที่นี้ก็คือยกตัวอย่างเป็นแค่ตัวแปร x นะครับ ตัวแปร x นะ ทีนี้ให้นักเรียนสังเกต a ไม่เท่ากับ0นะครับ a ไม่เท่ากับ0ทีนี้พหุนามดีกรี2นะครับพหุนามดีกรี2ตัวแปรเดียวเนี่ย a จะต้องไม่เท่ากับ0ถ้า a เท่ากับ0มันจะได้สมการนี้ครับมันจะได้สมการ bx บวก c ครับ ซึ่งสมการ bx บวก c เนี่ยเป็นสมการอะไรครับ เป็นสมการ เส้นตรงนะครับ เป็นสมการเส้นตรงนะครับเพราะฉะนั้น a จะต้องไม่เท่ากับ0นะ ในหัวข้อต่อไปนะครับการแยกตัวประกอบของพหุนามการแยกตัวประกอบของพหุนามคือการเขียนพหุนามที่กำหนดให้ อยู่ในรูปการคูณของตัวประกอบพหุนามตั้งแต่2พหุนามขึ้นไปนะครับ เรามาดูกรณีแรกกันเลยนะครับกรณีที่1พหุนามที่อยู่ในรูป คุณยกตัวอย่างเป็น x กำลังสองบวก 2x ถ้าอยู่ในรูปนี้นะครับนักเรียนจะสามารถแยกตัวประกอบได้อย่างไรให้นักเรียนดู x กำลังสอง x กำลังสอง แยกตัวประกอบได้เป็น x คูณ x บวกกับ 2x 2x แยกได้เป็น 2x ก็คือ 2x ตัวเดิมนะครับ ให้นักเรียนสังเกตนะครับมีตัวประกอบร่วม นะครับใครบ้างก็คือ x กับ x ครับมีตัวประกอบร่วมก็คือ x กับ x เพราะฉะนั้นเราสามารถดึงตัวประกอบร่วมออกได้1ตัวก็คือ x สามารถแยกตัวประกอบได้เป็น x คูณอยู่กับ x บวก2นะครับ ง่ายไหม เพราะฉะนั้น ครูยกตัวอย่าง ต่อไปนะ 2x กำลัง2บวกลบ 6x ครับแยกตัวประกอบได้อะไรบ้างนะให้นักเรียนแยกตัวประกอบก่อนนะครับสังเกตตรง 2x กำลังสองแยกตัวประกอบได้เป็น2คูณ x คูณ x นะครับ ลบ6 6แยกตัวประกอบได้ เป็น2คูณ3คูณ x ครับให้นักเรียนสังเกตนะครับมีตัวประกอบร่วมอะไรบ้าง มี2 2แล้วก็ x x เพราะฉะนั้นมีตัวประกอบร่วมก็คือ 2x นะครับเราสามารถดึงตัวประกอบร่วมออกได้ ก็คือ 2x นั่นเอง 2x แล้วข้างในจะเหลืออะไรครับเหลือ x ลบ3เพราะฉะนั้นในกรณีที่1นี้นะครับ ถ้านักเรียน ไปพบเจอตรงไหนนะครับมันสามารถแยกตัวประกอบได้แบบนี้นะครับได้แบบนี้นะ ต่อไปนะครับกรณีที่2 กรณีที่2ที่อยู่ในรูป x กำลังสองบวก 5x บวก 6 ที่อยู่ในรูปที่มี3พจน์ครับที่มี3พจน์ แล้ว จะสามารถแยกตัวประกอบได้อย่างไรครับให้นักเรียนสังเกตพจน์ที่2ครับพจน์ที่2ให้หาจำนวนเต็ม2จำนวนนะครับมาบวกกัน นะครับให้ได้5แล้ว2จำนวนนั้น ที่บวกกันแล้วได้5จะต้องคูณกันแล้วได้6ด้วย นะครับ ทำยังไงเดี๋ยวครูสอนนะครับ มีอะไรบวกกันได้5บ้างเริ่มตั้งแต่1เลย1บวกอะไรได้5 1บวก4นะครับ1บวก4ไล่ไป2 2บวกกับอะไรแล้วได้5 2บวก3นะครับ3 3บวก2 2บวก3กับ3บวก2นะครับ เป็นกรณีเดียวกันเพราะฉะนั้นเราตัดทิ้งได้เลยนะ โอเคเพราะฉะนั้นมี2กรณีนะครับ ก็คือ1บวก4กับ2บวก3ในที่นี้นักเรียนจะต้อง นำ1กับ4เนี่ยมาคูณกัน1กับ4คูณกันได้4 2คูณ3ได้6เพราะฉะนั้นมีกรณีเดียวก็คือ กรณีที่2ตัวกลางบวกกันได้ บวกกันได้5และตัวหลังคูณกันได้6นี่บวก นี่คูณ ครับ2บวก3กับ2คูณ3เพราะฉะนั้นเป็นตัวเดียวกันนะครับตรงกลางบวก ตรงกลางบวก นะครับ พจน์สุดท้ายคูณกันนะครับ มันก็จะสามารถแยกตัวประกอบได้เป็น2ตัวตัวที่1ตัวที่2นะครับ ให้นักเรียนสังเกตตรง x กำลังสองเพราะฉะนั้น x กำลังสองมี x กี่ตัว2ตัวเพราะฉะนั้น ตัวที่1มี x 1ตัว ตัวประกอบตัวที่2ก็มี x 1ตัวนะครับ จากที่เราแยกตัวประกอบนะครับได้ก็คือ2บวก3กับ2คูณ3มันก็จะแยกตัวประกอบได้เป็น2บวก x แยกตัวประกอบได้เป็น x บวก2คูณอยู่กับ x บวก3พอได้ไหมครับ นะพอได้นะครับอ่ะ ครูยกตัวอย่าง ในกรณีนี้อีกสัก1ตัวอย่างนะครับ x กำลังสองลบ 3x บวก2นะครับ นักเรียนถ้านักเรียน ดูคลิปวิดีโออยู่นักเรียนอาจจะ หยุดคลิปวิดีโอแล้วลองทำดูนะครับถ้าใครทำได้ถูกต้องนะครับก็แสดงว่านักเรียนอาจจะเข้าใจในระดับหนึ่งแล้วนะครับหรือถ้าใคร จะทำไปพร้อมกับครูก็ได้นะครับ เห็นนี้พจน์กลางอย่างที่ครูบอก บวกกันได้ลบ3และพจน์หลังต้องเป็นตัวเดียวกันคูณกันได้2นะครับ เพราะฉะนั้น บวกกันได้ลบ3มีกรณีไหนบ้างนะครับก็คือ ลบ1กับลบ2ลบ1กับลบ2บวกกันได้ลบ3นะครับ ลบ3บวก0นะครับ มีกรณีไหนอีกบ้าง ครับอาจจะหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนสังเกตนะครับว่า ตรงกลางบวกกันได้ลบ3แล้วคูณกันได้2ก็มีกรณีเดียวนะครับก็คือ ลบ1กับลบ2ลบ1ลบ2ได้ลบ3ลบ1ลบ2คูณกันได้ลบคูณลบเป็น บวกนะครับลบคูณลบเป็นบวกเพราะฉะนั้น จะสามารถแยกตัวประกอบได้เป็นตัวที่1ตัวที่2นะครับ ให้นักเรียนสังเกตตรงนี้ x กำลังสองใช่ไหมมี x กี่ตัว2ตัว ตัวประกอบตัวที่1ก็มี x 1ตัวตัวประกอบตัวที่2ก็มี x 1ตัวเพราะฉะนั้น แยกตัวประกอบได้เป็น x ลบ1กับ x ลบ2นะครับ พอทำได้ หรือไม่นะครับพอทำได้หรือไม่ ในกรณีต่อไปนะครับในกรณีต่อไป กรณีที่3ในกรณีที่3ในกรณีที่3ที่พหุนามอยู่ในรูป 2x กำลังสอง ลบ 5x ลบ3ในกรณีนี้นะครับ ก็สามารถแยกตัวประกอบได้เป็น2ตัวเหมือนกันนะครับตัวที่1ตัวที่2นะครับทีนี้ให้นักเรียนสังเกตนะครับตัวหน้า พจน์หน้านะครับพจน์แรกเลย 2x กำลังสอง 2x กำลังสองมี จำนวนเต็ม2ตัว มีอะไรคูณกันได้2บ้าง1คูณ2 มีไหม2คูณ1 1คูณ2กับ2คูณ1คือตัวเดียวกันไหมครับคือตัวเดียวกันนะตัดทิ้ง ก็มีกรณีเดียวก็คือ1คูณ2นั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะสามารถแยกตัวประกอบได้เป็น 2x คูณ x ครับ 2x คูณ x นะอันนี้คือ1แต่ปกติเขาไม่ได้เขียนนะครับมันคือ1นั่นเอง ก็จะแยกได้เป็น 2x 1ตัวแล้วก็ x 1ตัว ครับทีนี้ ทริคนะครับเทคนิคในการแยกตัวประกอบในกรณีนี้นะครับให้นักเรียนสังเกต -3 -3มีอะไรคูณกันได้-3บ้าง เอา1ก่อนเลย1คูณอะไรได้-3 1คูณ-3นะ ลบ1คูณ3 3คูณลบ1ลบ3คูณ1ครับมีทั้งหมดกี่กรณี4กรณีนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องสุ่ม นะครับ สุ่มออกมาก่อนกรณีใดกรณีหนึ่ง กรณีไหนก็ได้นะสมมติว่าครูสุ่มกรณีนี้นะ ครูแยกเป็น 2x บวก1กับ x ลบ3ครับเพราะฉะนั้นถามว่าเราแยกตัวประกอบเสร็จแล้วหรือยังเสร็จแล้วนะครับที่นี้คือเสร็จแล้วแต่มันจะถูกต้องหรือไม่ให้นักเรียนเช็คคำตอบนะครับตรวจ เช็คคำตอบ โดยการ คูณ กลับไปให้มันได้ค่าเดิมนะครับถ้ามันคูณกลับไปแล้ว ได้ค่าเดิมก็แสดงว่าตัวประกอบที่เราแยกมาตรงนี้ถูกต้องไหมถูกต้องแต่ถ้ามันไม่ได้ค่าเดิมค่าเดิมในที่นี้ก็คือ ตัวนี้ ค่าเดิมก็คือตัวนี้ถ้าคูณกันแล้วเนี่ย ได้ค่าเดิม แสดงว่าเราสามารถแยกตัวประกอบได้ ถูกต้องนะครับ ทีนี้ในการคูณกลับไปให้ได้ค่าเดิมเนี่ยทำอย่างไรนะครับก็เป็นการทบทวนนะ ตัวหน้าคูณตัวหน้าได้ 2x กำลัง2นะครับตัวหน้าคูณตัวหลัง ลบ 6x ครับตัวหลังคูณตัวหน้า บวก x ตัวหลังคูณตัวหลัง ลบ3นะครับบวกลบกัน อะไรบวกลบกันได้บ้าง 2x กำลัง2บวกลบกับใครได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะว่ามีตัว มันตัวเดียวนะต่อไป ลบ 6x กับ x ลบ 6x กับ x เป็นไงครับเหลือเท่าไหร่ เหลือ5ได้ลบ 5x แล้วก็ตัวหลังเหลือ ลบ3ตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ในการแยกตัวประกอบนะครับในกรณีแรกในกรณีนี้ ในกรณีที่1ในกรณีที่เป็น1และตัวหลังเป็นลบ3คูณกันแล้วได้ตัวเดิมไหมครับ ได้ตัวเดิมแสดงว่า ในการแยกตัวประกอบในข้อนี้ นะครับในข้อนี้ก็จะได้ 2x บวก1กับ x ลบ3ถูกต้อง ครับเพราะฉะนั้นกรณีที่เหลือเราจำเป็นต้องทำไหม ไม่ต้องทำนะครับในกรณีที่เหลือไม่ต้องทำนะครับ เพราะฉะนั้น ในกรณีที่3นี้ครูขอผ่านนะครับในกรณีที่4กรณีที่4ในกรณีนี้นะครับในกรณีที่อยู่ในพหุนามอยู่ในรูป กำลังสอง สมบูรณ์ ครับ เช่น x กำลังสองบวก 6x บวก9กำลังสองสมบูรณ์นะครับทบทวนกันนิดนึงนะครับมันมีสูตรก็คือ หน้ากำลังสองบวก2หน้า หลัง บวก หลังกำลังสอง นะครับหรือนักเรียนอาจจะเขียนสั้นๆก็ได้นะครับให้มันจำได้ง่ายขึ้น ก็คือหน้ากำลังสองบวก2หน้า หลังบวก หลังกำลังสอง นี่คือสูตรนะครับ เพราะฉะนั้นเรา แยกตัวประกอบในกรณีที่อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์นักเรียนสามารถแยกตัวประกอบได้ดังนี้ หน้ากำลังสอง บวก2หน้า หลังในที่นี้หน้าของเราคือ x ตัวหลังของเราคืออะไรให้นักเรียนดู2 2คูณอะไรได้6 2คูณอะไรได้6 2คูณกับ อะไรแล้วได้6ก็คือ3ครับ2คูณ3เพราะฉะนั้นตัวหลังของเราก็คือ3 3ยกกำลังสอง หน้า หน้าหลังหลัง ตัวหน้าคือ x ตัวหลังคือ3นะครับแยกตัวประกอบได้เป็น x บวก3ทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเอง นะครับ พอทำได้ไหม แต่ครูขอยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งข้อนะครับ ถ้าอยู่ในรูป x กำลังสอง ลบ 6x บวก9 นักเรียนจะสังเกตว่าตัวพจน์กลางเนี่ยเป็นอะไรครับเป็นลบนะเป็นลบเราก็ใส่ตามสูตรเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องตกใจ หน้ากำลังสอง บวก สอง หน้าของเราคือ x นะ ทีนี้ตัวหลังของเราคือ ใคร ให้เราดู2เหมือนเดิมตัวกลาง2คูณอะไรได้ลบ6 2คูณอะไรได้ลบ6ลบอะไร ลบ3นะครับเพราะฉะนั้น ตัวหลังของเราก็คือลบ3นั่นเอง บวกลบ3ยกกำลังสอง หน้า หน้า หลังหลังเพราะฉะนั้น แยกตัวประกอบได้เป็นหน้าหน้าคือ x ตัวหลังคือ ใครลบ3ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ พอทำได้ไหม ในกรณีต่อไปครูขอ ไปต่อเลยนะกรณีต่อไปนะครับ กรณี ที่เท่าไหร่ล่ะครับ กรณีที่5กรณีที่5พหุนามที่อยู่ในรูป ผลต่างกำลังสอง ในกรณีที่พหุนามอยู่ในรูปผลต่างกำลังสองผลต่างกำลังสองผลต่างคืออะไร ผลต่างคือเอามาบวกหรือลบผลต่าง เอามาลบนะครับกำลังสอง เดี๋ยวครูเขียนให้ดูเลยแล้วกันนะครับก็คือ x กำลังสอง ลบ9ครับ ตัวหน้า x กำลังสองตัวหลังเป็น9เพราะฉะนั้นเราต้องทำ9เนี่ยให้เป็น กำลังสองนะครับ9คือใครยกกำลังสองครับ9ก็คือ3ยกกำลังสอง ผลต่างกำลังสองตัวหน้ากำลังสองตัวหลังก็ กำลังสองผลต่างก็คือเนี่ยผลต่าง นะครับก็คือลบ เพราะฉะนั้น ได้ x ลบ3คูณอยู่กับ x บวก3นะครับ มีบางคนนะครับสงสัยว่าหนูเขียนเป็น x บวก3กับ x ลบ3ได้ไหม ได้ไหมครับ ได้นะครับได้ ก็คือการคูณมีสมบัติการสลับที่เช่น2คูณ3 2คูณ3เท่ากับ6 3คูณ2ก็เท่ากับ6 6เท่ากันไหม6เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นการคูณมีสมบัติการสลับที่เราจะ x ลบ3 x บวก3เราลบขึ้นก่อนก็ได้หรือจะเอาบวกขึ้นก่อนก็ได้นะครับโอเคเนาะ อ่ะตัวอย่างต่อไป ถ้าอยู่ในรูป x กำลังสองลบ7นะครับx กำลังสองตัวหน้าเป็น x กำลังสองแล้วยังเป็นแล้ว ทีนี้เราจะทำ7ให้เป็นกำลังสองได้อย่างไร มีกรณีเดียวครูบอกเลยแล้วกันก็คือ รูท7ยกกำลังสอง ครับรูท7ยกกำลังสอง ทีนี้ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องเป็นรูท7ยกกำลังสอง square root รากที่2 7 square root 2ก็คือ7ยกกำลัง1ส่วน2นะครับ ถ้ามันยกกำลังสอง ถ้ามันยกกำลังสอง นะ คูณเข้าไปนี่ ก็จะได้2ส่วน2 2ส่วน2 2ตัด2เหลือ1เพราะฉะนั้นก็ได้7กำลัง1 7กำลัง1ก็คือ7นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้น ตัวหน้ากำลังสองตัวหลังกำลังสองก็จะได้ square root 7ยกกำลังสองนั่นเอง ก็จะได้ตัวหน้า x ลบ root 7กับ x บวก root 7ครับพอทำได้ไหม ครับ ในหัวข้อนี้นะครับในหัวข้อนี้นะถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนักเรียนเปิด คลิปนะครับย้อนกลับไปนะครับ กลับไปนะครับแล้วก็ในหัวข้อนี้ครูก็ขอ ยุติแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ